ผมเชิญตรงกลางเลยครับมาตรงนี้เลยครับ ได้พูดคุยถึงอาหารแล้ว
ครับ
หิวไหมฮะน้องชายทั้งสองคน
โห ตอนนี้ก็ เริ่มหิวอีกแล้วอีกรอบแล้วครับ
เอาจริงๆน้องชายกินเก่งมากเลยนะฮะคือเป็นคนที่แบบกินไม่หยุดกินไม่หยุดเลยแต่
กินไม่หยุดครับ
ไม่อ้วนเลยนะครับดีมากเก่งมากๆเลยครับ
โอ้ ออกกำลังกายครับ
ครับผม โอ้โหโชว์กล้ามสักนิดนึงไหมฮะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ
ใครอยากเห็นกล้ามของออฟโรดบ้างครับ
เออ เดี๋ยวรอดูรูปใน Instagram ก็ได้ครับ
ไม่ต้องขออนุญาตต้าอู่ก่อนครับต้าอู่อนุญาตให้หรือเปล่าครับ不行啊，不行，他บอกไม่ได้ครับ我说，因为他说就是最近有健身嘛，这弟弟是怎么吃都吃不胖的啊，健身，而且我说最近他的这种肌肉呢很壮，我说要不要秀一下？他说我们要问一下
เออ
啊，
大吴，大吴说不行，
不行啊，
所以没办法。
如果要看在 ins 里面就后了。
哦，就是看照片啊，社交媒体上面看照片就好了。
对。
好，那今天呢，你们两位有准备了一个算是啊，有好。